ว่ากันออกพรรษาแล้ว
ค่ะ
ดึงไว้ก็บ่อยู่ตีนถีบไว้ก็บ่อยู่
หืม
อืม
เป็นจังไดปู่ที่ว่าแต่สั่น
<laughs> มันดังแฮงเนี่ย
โอ้หนังแห้ง
โอ้ดังปาน
<laughs>
ผู้แตก
อืม
ปานบังไฟตะไลขึ้นต้น
พูดแล้ว
อื
<laughs> อันมันไฟลานขึ้นเนาะ
ม
โอ้พี่น้องเนาะทางช่องเพิ่งเดินทางมาครั้งแรกแล้วพี่น้องเด้อ
เนี่ยนี่เพิ่นมาครั้งแรกเนาะ
มาขอ บารมีปู่เพิ่น
ผู้เพิ่นมาก่อนเพิ่นก็สิรู้จัก
ครับผม
อันนี้เพิ่นมาครั้งแรก
ครั้งแรกครับผม
และก็
63ก็แตกไปแล้ว
แตกไปแล้ว
อา
งวดที่ผ่านมา
ติโตเอามาให้63
งวดที่ผ่านมา
ตรงๆเลยพี่น้อง
สำหรับลาวเมื่อคืนนี่
ฟันล่างออกล่างพี่น้อง
โอ้เต็มเต็มเหมือนกัน
ฟันล่างออกล่าง
อืม
ลาวก็เต็มเต็มแตก
หู
แตก28
โอ
กับ2เมื่อคืนออก1828
้ ป้าโทษป้าโทษ แม่นทั้งไทยทั้งต่างประเทศ
ต่างประเทศอันอาหารย่อยอาหารย่อย
ครับผม
อืม
อ้าวแอดมินก็จะได้
ค่ากับข้าว
โทรมาถามไทยปูละคาดว่าสัตว์เนาะคาดว่ามีแนวทางเด็ดๆฝาก
อืม โอ
เนาะ
้
เอาทุกทาง
ครับผม
เพราะว่าอยากให้แล้ว
โอ้ปู
อยากเน้นศาลาให้แล้ว
สร้าง ศาลา
แม่น จะเพิ่งดีดปีนี้ล่ะ
อืม
เพิ่งปล่อยเลขปีนี้แต่ว่าในกลางพรรษาก็ขอโทษขออภัยมันบ่เข้า
อืม โอ้ แต่ว่าหลังออกพรรษาบางหันก็ตึมเลย
หลังออกพรรษาก็ตึมเลย
อืม
โปะเลย
เพองวดบางหันมันเป็นงวดหลังออกพรรษา
แม่น
อืม
เนาะปูเนาะ
หลังออกพรรษา
ให้63ตรง
ปาดโถ
ๆล่างด้วย
ล่างเน้นล่าง
เนาะ เน้นล่างด้วยเพราะว่าตามที่ เห็นของเกาปูเนาะพี่น้อง
อืม ลางผ่อนลางเด่นหก
สถิติเก่า
เจ้าค่ะ
ครับ
ส่วนเลขวิ่งนี่ก็บ่พลาด
ครับ
เลขวิ่ง ก็มา3มี7มี0มี
ค่ะ
โอ
3อันนี้คือ้เลขวิ่ง
ส่วนมากจะเป็นเลขสูตรบ่ปู
อัน เป็นเลขสูตรกับฝันเกี่ยวพร้อม
อืม
ประกอบด้วยความฝันพร้อม
ประกอบความฝันด้วย
ภูมิเพิ่นมาบอกบ่ปู
จัง จะบ่ พุ่มก็บ่ได้บอกดอก พุ่มเพิ่นก็สิ
อืม
งั้นกระซิบเล็กๆน้อยๆไปซะละ
โอ้ส่วนมากที่ปูบ่ได้บอกเพียงกระซิบเอา
<laughs> บ่ได้บอก
โอ้
ลางเที่ยมันก็
มาไหม
โปะค่าลางเที่ยมันก็
อืมมาซะนะ <laughs>
โอ้แต่ที่ว่างวดที่ผ่านมาก็คือ63บ่ได้กลับจักเม็ดเด้อพี่น้องเด้อ
งวด3งวด ที่ผ่านมาก็บ่ได้กลับ
อืม
เปิดปฐมฤกษ์ของการออกพรรษาเลย
ปฐมฤกษ์
ครับผม
คือจังเน้นให้เลย
โอ้
เน้นให้เลยเพราะว่า ทั้งช่องก็มี
ครับ
กันมาให้เน้นว่าเลขอั้นหลายเด้อปู่ว่าซั่น
โอ้เลขดังเลขดังนะปู่
เลขดังว่าซั่นเอาเลขดังก็บ่เป็นหยังก็ เฮาบ่ต้องซื้อบนเด้อไปซื้อล่าง
โอ้
เอาเต็มที่เลยว่าซั่น
ครับ
หาลอตเตอรี่เลยเต็มที่เลย
ก็เลยว่า เอาให้เต็มที่ก็เลยมันก็เลยเป็น เขาเจ้าก็สิบ่ได้ทุนคืน ผู้ลางคนก็ได้ทุนคืนผู้ลางคนก็ได้กำไรเล็กๆน้อยๆเพราะว่ามันก็ขาดมา3
ครับ
เดือนแล้ว
โอ้
3 เดือน
3 เดือน
เข้าพรรษานี่บ่ปู่
เข้าพรรษา
โอ้ เพิ่นจำศีลเนาะปู่เนาะ
เพิ่นขัง
<laughs>
เพิ่นขังเพิ่นบ่ให้อันบ่ให้ไปเที่ยวเลยล่ะ
ครับผมครับผม
ขังไว้ขังไว้
ธรรมดาแล้วปู่
บัดนี้ก็สิปล่อยแล้ว
เออ
ปล่อยแล้ว
เพราะว่าออกพรรษา
ออกพรรษาเพิ่นก็สิปล่อยแล้ว
ก็สิปล่อยแล้วก็สิดำเนินงานต่อ
เงินงานไปเรื่อยๆแล้วบัด
ครับ
พุ่นละจนฮอด67 เนาะ
ฮะ
67
67
โอ้ครับข้ามปีเลย
โอ้
ข้ามปี
บ่บอกเลขบ่ปู่
หึ
บ่
พศ
พศ67
โอ้ก็คือสิ
พศ
จากออกพรรษาดี
ตั้งแต่เริ่ม66มา
ครับ
ตั้งเริ่มต้นปีก็นี่แหละรายได้ก็ดี
โอ้
รายได้ก็มีหลักฐานเห็น
ครับผมคือการก่อสร้างนี่แหละเนาะปู่เนาะ
คือการก่อสร้างคือจังงบประมาณก็ร่วมกันแล้วเบิดเปิดเรือนั่นก็คือ
โอ้
441,956 บาท
นั่น
ทวนเลย
956
อืม
คือ
แม่นเลขบ่ปู่
อันนี้เลขคือกันแต่ว่ายอดของ
ครับผม
ยอดของร่วมมาให้เบิด
โอ้รวมหมดเทิงแผงโซล่าบ่ปู่
เทิงแผงโซลาร์เซลล์ร่วมรายได้เข้ามา
ครับ
ที่ญาติโยมเพิ่นส่งเป็นมาทำบุญ
ค่ะ
คือจังแกล้งให้เพิ่นฮู้จัก
ครับ
ครับผม
แกล้งให้เพิ่นฮู้จัก เพราะว่ารายได้มันมาได้ยอดส่ำนั้น
ครับ
ก็ได้บ่มีเงินดอกมีแต่ตัวเลข
โอ้
มันก็มาเป็นสิ่งของจังซี่
ครับผม
จังซี่
สำหรับสารเนาะค่ะปู่
ครับ
เพิ่น
ถ้าแผงโซล่านี่จักแสนกับปู่แผงโซล่านี่
เพิ่น แผงโซล่า101,000โอ้201,000
โอ้
ครับ5,000
201,000
5,000
15,000
15,000
ครับผม
ถ้าแผงโซล่าเอาข้างไปทางนี้แล้วนี่
ครับ
ครับ
อันนี้ทางหนึ่งทางนี้ทางหนึ่ง
คือเป็นหลังคาพร้อมเป็นบ่ปู่
เป็นหลังคาพร้อม
ครับ
เอาขึ้นไปติดทั้งพุ่นว่า
ครับ
ยามมื้อเช้าก็ให้มันรับแดดทางทิศตะวันออก
อ๋อ
ยามมื้อแลงก็ให้มันรับแดดทางทิศตะวันตก
โอ้ได้ทั้งสองทาง
ในทั้งสองทาง
ครับผม
ส่วนญาติโยมผู้ใดผู้เพิ่นส่งปัจจัยมาทำบุญ ได้ลงให้เบิดทุกบาททุกสตางค์เด้อหลวงปู่บ่ได้เอาไปใช้
ครับ
ครับ
อยู่ในนี่เนาะปู่เนาะ
จนว่าบ่มี บ่มีเงินที่ใช้พุ่นล่ะเดี๋ยวนี้ก็ได้
ครับผม
อืม
เฮ็ดเบิดบ่ปู่
เฮ็ดเบิด
โอ้ครับผม
ส่วนญาติโยมมาส่งมาก็บ่ต้องตกใจว่าหลวงปู่จะเอาเงินไปเล่นบ่ได้เอาไปเล่น
ครับ
เอามาทำ เป็น
ตั้งใจว่าสิให้ศาลาแล้วบ่ปู่
ตั้งใจแล้วเราจะมาทำให้ศาลา เป็นบุญเป็นอันนั้นครับพี่น้อง
เพิ่นเอิ้นว่าปู่อานิสงส์การสร้างศาลานี้ได้หยังก็ปู่
โอ้ได้หลายต่ออานิสงส์การสร้างศาลา
ครับ
คือจังเฮาขุดน้ำบ่อก่อศาลา
ครับ
ค่ะ
อานิสงส์มากมายมหาศาลจะเด้
ครับผม
แต่ว่าก็ เว้าบ่ทันเก่งดอกกันเรื่องอานิสงส์
อืม
<laughs> เพราะว่ามันขาดห่างเหินกับการเว้ามันมาหลาย เพราะว่ามาอยู่นี่ได้11 ปีเนาะ
โอ
11 ปีก็ห่างเหินกับการประชาสัมพันธ์เรื่
้
ครับ
องเทศน์เรื่องอันนี้ล่ะ
ครับ
เพราะว่าก็บ่ได้เว้าจักเที่ย
ครับบอกได้ถือว่ามีบุญหลายว่าที่ปู่
มีบุญหลาย
ได้บุญหลายสร้างศาลาการเปรียญไว้มาให้พระภิกษุสงฆ์มาจากทิศทั้งสี่
ตั้งแต่สมัยเก่าตั้งแต่ บ่ทัน เปิดตำนานก็
ครับ
เป็น ผู้เว้าตามงานต่างๆหั่นน่ะ
ครับผม
แต่ว่ามาอยู่นี่มันลืมเบิด
ครับผม
มันเป็นหยังจังลืมว่าติ ย้อนวัคซีน
โอ้
ลืมเบิด
ของเก่าบ่ได้เรามันลืมนะปู่เนาะ
ข้อมูลเก่านี่ลบเบิดเลยคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์ลบ
คอมพิวเตอร์ลบเบิดเพราะว่า เฮาก็ ลืมก็บ่เป็นหยังยังอยู่ยังอยู่
ครับ ปู่บุญมียังอยู่
ยังอยู่
กลับมาแล้วหลังออกพรรษา
เปิดตำนาน
ครับโอ้เปิดตำนานอีก
เปิดตำนาน
เปิดตำนานใหม่
เปิดตำนานใหม่
หลังจากออกพรรษา
ครับผม
พรรษา
ครับผม
ยังเปิดตำนานมาหันก็ปิดไว้
ปิดไป
แต่ว่าบ่ปิดดอกแต่ว่าปล่อยไปเรื่อยๆอยู่แต่หลุย จังปล่อย
จักงวดปู่ ตั้งแต่ก่อนที่ได้ปิดนี่จักงวดปู่
ตอนก่อนที่ได้ปิดก็หัวบ่แม่น20อยู่บ่20กว่างวด
ตำนาน
ตั้งแต่พศ66มานี่
ค่ะ
ตลอดฮอดเข้าพรรษากัก
โอ้
ก็นี่หลักฐานก็เห็น
ครับ
ชุด53ก็ได้ห้วยได้รถคันหนึ่งพุ่นเด้อ
โอ้
โอ้
ครับผม
453
โอ้ชุดที่ออก453
ครับ
นั่นจอดอยู่หั่น
เพิ่นเอามาจอดไว้เห็นเลย ผู้เพิ่นได้เพิ่นเอารถมาถวายเลย
ผู้เฒ่าพารวยเพิ่นก็เห็น
ครับ
พอสวัยพารวยเพิ่นก็
ครับผม
เห็นเป็นหลักฐาน
อยู่ในเหตุการณ์ตลอด
ในเหตุการณ์ตลอด
โอ้
ผู้เพิ่นอยู่ตลอด
ครับผม
ผู้เฒ่าพารวย
ผู้เฒ่าพารวย
บัดนี้ก็สิยัง
บัดนี้ก็สิ
งวดนี้สิเอาหยังปู่เอาหลังคาบ่ปู่
เอาหลังคาให้แล้ว
โอ้
ว่าจะเอาหลังคาให้แล้วเพราะว่าก็
ครับ
ก็เกินๆไว้
ค่ะ
ว่าสิให้แล้วภายในปีนี้มันคือจังกระต้อนกระเตี้ยนภายในพรรษาเนาะ
ครับแม่นครับ
เหลืออยู่ ประมาณ2 เดือนบ่
ครับ
เหลืออยู่2 เดือนก็ประมาณ
หมดปีบ่
4 งวดเนาะ 4 งวดถึง5 งวดนี่ล่ะ
ครับ
5 งวด 5 งวดเมื่อวันที่16เนี่ยเนาะ
ครับผมแม่น
ครับผม
5 งวดก็สิบ่แล้วอยู่บ่
หืม
หางวดสิให้แล้วเลยบ่ปู่
สิให้แล้วเลย
เอาเบิ่งครับ FC บาดนี้
โอ้ กลับมาแล้วพี่น้อง
เพิ่นว่า เปิดตำนาน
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 ปิดไปแล้วเปิดใหม่หลังออกพรรษา
เออ เปิดตำนานแล้วพี่น้องเนาะ
เฮาก็ญาติโยมก็พิจารณาเบิ่งเด้อ
ครับผม
ถ้ามักก็คอยจัด คันบ่มักก็เบิ่งไปเรื่อยๆซะก่อน
นอนมึง
อย่าถิ่มอย่าปากัน
ครับผม มักบ่มักก็เบิ่งบ่ปู่
มักบ่มักก็เบิ่ง เบิ่งตัว
เออ
คันพลาดบ่ได้เด้อ เพิ่นสิมาจ่มนำก้นบ่ได้ หาว่าไม่เตือน
เออ
ซั่นบ่ได้เด้
เออ
ว่าบ่เตือนบ่ได้เด้
โอ้
ต้องเบิ่งไปซะก่อน
ปู่ฝันแล้วบ่ปู่
จะบ่ทันฝัน บ่ทันฝัน ฝันก็จำบ่ได้
ครับ
จะเอาล็อกเงินล้านไปซะก่อน
ล็อกเงินล้าน
ขันน้ำมนต์เด้ปู่ก็ว่าเฮ็ดแล้ว
ขันน้ำมนต์ก็ได้อยู่
ได้อยู่ มื้อนั้นไปเฮ็ดมาแล้วบ่ปู่
ไปเฮ็ดมาแล้ว
อ้าว
ได้ฮอดอันหม่องเขาเจ้าพุ้นแล้ว
โอ้
หม่องเขาเจ้าอันไปสูตรถอด ไปสูตรถอดนั่นก็คือ เลขสูตรถอดกับเลขขันน้ำมนต์กับเลขล็อกเงินล้านเนี่ยเนาะเอามื้อนี้
ล็อกเงินล้านพี่น้อง เอาล็อกล้านแตก
ล็อกเงินล้านนี่
ล็อก
ล็อกสร้างศาลา
ล็อกเงินล้านนี่บ่แม่นล็อกเสดิร์ดเด้อ
โอ้ ล็อกเงินล้านไว้ในกำมือแล้ว
ไม่เอาล็อกเงินล้านลงก่อนเนาะ จังเอาเป็นสูตร
ค่ะ
เพราะว่าล็อกเงินล้านงวดที่แล้วแตกตรงๆเนาะปู่
ถอดเนาะ แตก ตรงๆ
โอ้ ล็อก 63 มาหั่น
63 บ่ได้กลับ
อ้าว พี่น้องเอ้ย
ก็สิเอาให้แตกคือกัน
เอา
เอาลง ลง ลง
เอ้า หกตัวเลยบ่ปู่ ล็อกเงินล้านนี่
ล็อก บ่มี
506
506
ค่ะ
905
เอาวนกันไปกันมา
406 0506 นี่คือบน
0506
บน
บนอย่างเดียว
บัดนี้ล่าง
ค่ะ
ครับ
ล่างเด่น 1
เด่น 1
เพราะเอาบนซะก่อนเนี่ย บน วิ่ง เอาวิ่ง 2 5 8 มี 2 มี 5 มี 8
ตัวเด่นเพิ่น
ตัวเด่นตัววิ่ง อันนี้บ่เคยพลาดจักเทื่อ
ครับ
มี 2 มี 5 มี 8
ออกตั้งแต่ต้นปี 66 จนเท่ามื้อเนี่ย บ่ทันหลุดจักเทื่อนี่ เลขวิ่งอันน่ะ ผู้ใดมีเลขหลักก็เอาไปใส่ลองเบิ่ง
ผู้ใดว่าบาดนี้เจ้าของงามเอาใส่แล้วบ่ปู่
บาดนี้ก็เลขล่าง
ครับ
ตัวล่างเด่น 1 เด่น 1 เด่น 1 แล้วเนาะ
ค่ะ
ก็มี 12 17 18 16 กับ 19 6 กับ 9 ในตัวเดียวกัน เอากลับ
ค่ะ
พ่อไสวพารวยเพิ่นพากลับ
กลับไว้ก็ดี
กลับไว้
แล้วสิว่าบ่เห็นเนาะปู่เนาะ
19 เออ
ครับผม
เออ มาล้านเปอร์เซ็นต์
มา
ไม่พลาด นี่คือเลขล็อกเงินล้าน
ล็อกเงินล้าน
ไม่พลาด
ล็อกเงินล้าน
ครับ
มาแน่
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
เป็นบนล่างเป็นล่าง
ของปู่ เอา
แต่คือบ่พลาดละ
ไม่พลาด
เคยกลับบ่ปู่
ส่วนมาก
จะ
หรือว่าจะตรงๆเลย
มันจะบางที่มันก็ออกตัวกลับก็มีแต่ว่าส่วนมากบ่เคยกลับจักเทื่อ
โอ้
บ่ต้องกลับอีกพร้อม
บ่กลับ ส่วนมากบ่กลับ
ตรงๆเลย
ตรงๆเลย
อ๋อ ล็อกเงินล้านพี่น้อง ปล่อยมาแล้วงวดที่ผ่านมา 63 ตัวเดียว
63
ล่างด้วยนะ
ตรงๆด้วย
ตรงๆด้วย
เน้นล่างพร้อม
ครับ
ชุดนี้บ่ปู่เปิดตำนาน
ชุดนี้เหรอ
เปิดตำนาน
เปิดตำนาน
โอ้ ชุดเปิดตำนาน
ครับ
เปิดมาแล้ว
เปิดปฐมฤกษ์มาแล้ว งวดว่าหันออกพรรษา งวดแรกพี่น้อง
ดังมาแล้วเคยดังมาแล้ว
ครับ
เคยดังมาแล้ว ค่ะ
ตั้งแต่ปี 52
ครับ
52 51 52
ครับ
สมัยยุ่งเลย
โอ้
ตอนนั้นเปิดตำนานใหม่ๆบ่ปู่
ตอนเปิดตำนานใหม่ๆ
ครับผม
ตอนนั้นก็ดังคักอยู่ คันมียูทูบนี่
โอ้ย แฮงคัก
บ่มีหม่องอยู่เลย แต่บ่มียูทูบก็บ่มีหม่องอยู่แล้ว
รถเต็มมันบ่ปู่
รถนี่จัดเลย หาหม่องจอด พอเลข มื้อเลขใกล้ มื้อเลขสิออกนี่เต็มเบิดแล้ว แปนเบิดป่าไผ่
นั่นล่ะปู่แปน
แปนเบิดป่าไผ่ ช่วงมื้อเลขสิใกล้จะเลขสิออก ให้เจ้าไปนอนเอาเนาะ
โอ้
สมัยตะกี้มันบ่มียูทูบ บ่มี
ค่ะ
อันนี้เด้ บ่มี
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ต้องมาแล้วปู่ เพิ่นนอนเบิ่งเอา
เพิ่นนอนเบิ่งเอา เอาใส่แว่นตาเบิ่งแน่เด้อ เออ อย่าลืมใส่แว่นตา
ปฏิเห็นเป็นตัวหนึ่งได้แล้ววะติ
เอาแว่นตาขยายนำ
ผม
เอาพี่น้องเนาะ
แว่นยากับตาขยายนำ แล้วล็อกเงินล้านแล้วก็ แล้วเป็นเลขน้ำมนต์